สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษพระอังคารมีการย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะส่งผลอย่างไรกับชาวพิจิกบ้างก็ทำนายด้วยหลักโหราศาสตร์ไทยมีไพ่ยิปซีมีแหล่งพลังงานโชคลาภเหมือนเดิมนะคะการทำนายนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะไปจนถึงวันที่ 12 มีนาคมเพราะว่าอังคารจะอยู่ตำแหน่งนี้ นะคะหลายเดือนเลยไปจนถึง 12 มีนาปีหน้าเลยนะคะแล้วก็ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะเขาอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนปัตตนิของชาวพิจิกนั่นเองนะคะ ในเรือนปัตตนิจะเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วน นะคะและอังคารเนี่ย ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแต่ว่าเขาเดินไม่ค่อยปกติ แล้วก็มีดาวเรียงกัน นะคะมีดาวเรียงกันเนี่ยตั้งแต่พฤษภนะคะแล้วก็มาพิจิกเนี่ยทั้งเล็งทั้งเรียงกันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่เขามาจากเรือนชะตาของคุณเองด้วยนะคะอังคารเนี่ยเป็นดาวหัวจิตหัวใจเลยนะของชาวพิจิกนะคะแล้วก็มาจากเรือนอริด้วยนะคะ มาจากเรือนตัวเองมาจากเรือนอริมาอยู่ในเรือนปัตตนิค่ะเพราะฉะนั้นเอาสิ่งดีๆก่อนนะ สิ่งดีๆคือคุณจะสังเกตว่าคนรักคู่ครองของคุณน่ะ ขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานมากๆนะคะจะขยันมากๆแล้วบางทีเขาประสบความสำเร็จหรือพาให้เราประสบความสำเร็จด้วยนะคะในเชิงของในเรื่องการงานหรือการใช้ชีวิตนะคะอันนี้คือโดดเด่นหรือมีหุ้นส่วน มีหุ้นส่วนนะคะ มา ให้โอกาส นะคะหรือว่ามาอยากทำงานกับเราอ่ะเพราะเขาเล็งเห็นว่าเราเป็นคนมีความขยันขันแข็งประมาณนี้นะคะหรือได้ลาภผล นะคะจากหุ้นส่วนจากการทำงานจากความขยันขันแข็งตรงนี้ สิ่งที่ต้องระวัง นะคะคือการโดนหลอกโดนโกงอันเนี้ยต้องระวังเพราะหุ้นส่วนในบางคนน่ะ นะคะ มาชักชวนเราบางทีไม่ได้หวังดีกับเราก็มีเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาคนที่เข้ามาให้ดีนะคะในเชิงของการทำธุรกรรมในเรื่องการเงินด้วยนะ ในส่วนของความรัก คนรักคู่ครอง ระวังอารมณ์ให้ดีนะคะใครที่เป็นโสดระวังเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีความรุนแรง หรือมันเป็นปัญหาความรักสามเศร้าก็ต้องพิจารณาในเรื่องความรักให้ดีระวังในเรื่องของการที่ตัวเราเอง จะค่อนข้างใจร้อนกับคู่ครอง นะคะ ระวังการกระทบกระทั่งกันเอาง่ายๆ ระวังการกระทบกระทั่งกันกับคนรักคู่ครองอารมณ์ถ้ามีสติและใจเย็นมันแก้ทุกอย่างได้จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอให้แบบใจเย็นๆมาดูกันที่ไพ่กันบ้างค่ะ นะคะ ขึ้นไพ่2ดาบนะคะส้มมองว่ามันมีเรื่องของทางเลือก หลายๆอย่างนะคะ มีความคิดที่มันคิดไม่ตกมีทางเลือกทางแยกสองทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือการทำงานแต่คุณน่ะดีนะชาวพิจิกคุณน่ะมีคน ให้คำปรึกษา คนในครอบครัว อย่างที่บอกไปบางทีคนรักนะคะ เขามาช่วยเราก็มี คนรักที่ดีๆก็มี หรือคนในครอบครัวนะคะ เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษา นะคะ ให้กำลังใจด้วย เนี่ย Queen of Wands เขาอาจจะเป็นคนที่ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเจ้าระเบียบหน่อยนะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เอาจริงอะ เจ้าระเบียบหน่อย แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดอะ ถ้าชาวพิจิกรับฟังนะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแหละ ต้องบอกแบบนี้เนาะ หรือลักษณะอาจจะเป็นในโซนผู้หญิงก็ได้นะคะ เป็นคุณแม่ พี่สาวน้องสาว เป็นภรรยา เป็นลูกสาวแบบนี้ค่ะ เขาจะแนะนำในสิ่งที่ดีๆ บางทีชาวพิจิกมองว่าบางทีเขาเหมือนแอบกดดันเราเล็กๆ แต่ว่าจริงๆอ่ะ เขามีแต่ความปรารถนาดีเวลาเขาแนะนำอะไรให้รับฟังนะ นี่คือความโชคดีในชีวิตคุณนะคะ ที่มีคนเหล่านี้อยู่นะคะ Page of Pentacles นะคะ จะค่อนข้างแบบมีความกังวลใจในเรื่องการเงินเพราะอะไร ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีไพ่10เหรียญหัวกลับ มีภาวะที่คุณนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินซื้อของให้ที่บ้าน ซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อของมีมูลค่าราคาแพง ให้กับคนในครอบครัวก็ได้ หรือ มันมีการลงทุน แล้วบางทีอะ The Hierophant มันมีการลงทุนกับคนที่แลดูน่าเชื่อถือ แต่บางทีอาจจะโดนหลอกหรือโดนโกง ให้ระวังไว้ให้ดี บางทีเป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้นะส้มถึงได้บอกว่า ในบางครั้งในบางครอบครัว นะคะ ในบางความรักของในบางคู่ คู่ครองในบางคู่ดี แต่คู่ครองในบางคู่สร้างปัญหามาให้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดี ในเมื่อไพ่มันออกมาก่อนแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้ว่าคนรอบข้างเรา หรือคนที่อยู่กับเราเนี่ยเขาไม่ค่อยโอเคกับเราอะ ก็ต้องระวังเรื่องเงินไว้ก่อน อย่าจ่ายหรืออย่าลงทุนไปกับเขาง่ายๆ ประมาณนี้เลย นะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบางคนนะที่อาจจะไม่ค่อยชอบเราอะทำให้เราอึดอัดใจในการทำงาน และเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ แต่ว่ามันก็ต้องแบบ มันจะเปลี่ยนไม่ได้เลยอะเพราะว่ามันก็ต้องอาศัยการหาหรือการทำก่อนประมาณนี้นะ ก็คืออย่าใจร้อนนะคะ มันก็อาจจะมีช่วงอึดอัดบ้าง แต่ว่าก็ขอให้เราใจเย็นไว้นะคะ ปล่อยวางให้ได้ นะคะ มาดูกันที่ไพ่พลังงานโชคลาภนะคะ ที่ อังคารส่งให้กับชาวพิจิกนะคะ Ace of Cups จากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ จะเป็นคนที่ support คุณอยู่แล้วอะเขาจะนำโชคลาภมาให้คุณหรือคอยอุปถัมภ์คุณนะ The Moon นะคะ ชาววันจันทร์นะ แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเป็นผู้ชายนะคะ เป็นคนที่แลดื้อๆหน่อยนะ ที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณนี่แหละ นะคะ จะนำโชคลาภมาให้ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้นะคะ ถ้าจะขออะไรนะ ขอเพื่อให้เกิดความสำเร็จหรือขอโชคลาภอะไรก็ตาม ขอเจ้าที่เจ้าทางได้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ ขอให้ชาวพิจิกมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ